Hallo allemaal, in deze nieuwe video. Ik ben Selena en vandaag gaan we naar de verjaardag van Liv en
ฟิน
Finn.
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปวันเกิดของหลานสาวกันนะคะ เป็นงานเลี้ยงค่ะเอ่ออยู่ที่รอตเตอร์ดัมนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยว จะพาทุกคนไปดูว่าถนนหนทางที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานก็ไปซื้อของขวัญกันมาค่ะเอ่ออยู่ที่รอตเตอร์ดัมนะคะ ก็ห่างจากที่พวกเราอยู่กันประมาณ เดี๋ยวถามแฟนก่อนนะคะว่ากี่กิโล Hoe ver vanaf Breda naar Rotterdam, papa?
Zijvliet is geen Rotterdam.
Oh
Zestig kilometer.
zestig kilometer ก็ห่างจากนี่หกสิบโลนะคะ ก็ประมาณ half uurtje
Drie kwartier.
drie kwartier rijden สี่สิบ ห้านาทีนะคะ
Het is vijfenveertig minuten.
vijfenveertig minuten สี่สิบห้านาทีค่ะ จะใช้เวลาในการเดินทางนะคะ สี่สิบห้านาทีค่ะ วันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะคะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งค่ะ
Mais, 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 mais.
ตรงนี้เป็นสวนข้าวโพดนะคะ
Mais, mais, mais.
เยอะเลยค่ะ ตรงนี้สวนข้าวโพดทั้งนั้นเลยค่ะ
Daar groeit mais, mais, mais.
เอาอะไรมากินด้วยคะเนี่ย Wat eet jij? โอ้ lekker
Pindakaas, pinda's.
น้องกินถั่ว ยังไม่รู้นะคะว่าจะเข้าไปถ่ายวิดีโอในงานได้ไหมนะคะ เพราะว่าเกรงใจญาติๆเหมือนกันนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะลองถามดูค่ะ ถ่ายได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่อยากจะพาทุกคนไปชมถนนหนทางของฮอลแลนด์นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ กินอะไรคะ
กินพิซซ่า
กินพิซซ่า ค่ะทุกคน
Oh.
Even normaal.
Ik wist niet dat je aan het filmen was.
Nee, dat weet je niet. Ik, ik ging net praten. แม่กำลังจะพูดกับทุกคนอยู่พอดีนะคะ น้องก็ทำท่าแปลกๆขึ้นมาค่ะ เป็นอะไรคะเนี่ยเด็กคนนี้ <laughs> ค่ะ ทุกคนก็เอ่อเปิ้ลก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามคลิปของพวกเรานะคะ ครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวนี้ค่ะ ก็เราก็เพิ่งจะเริ่มต้นกันเองนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตามเยอะกว่านี้ถึงสามร้อยคนเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะมาแนะนำตัวกันเป็นอย่างทางการนะคะ ว่าเปิ้ลมาจากไหนแฟนทำงานอะไรนะคะ แล้วก็เจอได้กันยังไงนะคะ ก็หวัง
ฝนตก
ฝนตกแล้ว <laughs> ก็หวังว่าเอ่อทุกคนจะอยู่และติดตามไปถึงตอนนั้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะถึงสามร้อยคนเร็วๆนะคะ เราจะได้มาความทำความรู้จักกันค่ะ ใส่อะไรกันเนี่ย Ja, jongens, als uh, onze kanaal driehonderd abonnee uh, bereikt, dan, uh, dan ga ik uh, vertellen. Uh,
Uh, hoe uh, papa en uh, mama elkaar hebben ontmoet. En hoe papa verliefd werd op mama.
oh, dat is leuk. Willen jullie ook weten? Ga snel abonneren op ons kana- ons uh, kanaal.
En vergeet gelijk niet op het belletje te drukken.
Ja.
Die naast de abonneerknop staat.
ค่ะทุกคนรีบกดติดตามกันเร็วๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าพ่อกับแม่นะคะ เจอกันที่ไหนนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ฮอลแลนด์ได้อย่างไรนะคะ <laughs>
Schapen, jongen.
มีคนง่วงหนึ่งอัตรานะคะ
File!
Ja, en ik denk dat file is.
Oh, ik denk dat de brug open heeft gezeten.
Beetje jammer. Of de brug open. หรือว่าอาจจะเป็นเขา จะ
De brug is open.
ใช่ หรือว่าเขาจะเปิดสะพานก็ได้นะ คะ
En daarom is er nu file.
ค่ะทุกคนเราก็กำลังจะถึงงานเลี้ยงกันแล้วนะคะ แต่ว่าข้างหน้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเขาจะเปิดสะพานนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ รถติดค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ
Papa,
Ja.
Het is, uh, het is file.
je gaat een beetje vooruit.
Misschien uh, ongeluk of misschien de brug uh,
<clears throat> Ja, dat begrijp ik.
gaat open.
Ja, gaat nu, uh, is, is al open, anders kunnen ze nou niet rijden, hè?
Is al open? Is de brug, denk jij?
Ja, dat is daar toch?
ป๊าป๊าบอกว่าเขากำลังเปิดสะพานนะคะ
ไม่ใช่ Dat is niet waar.
Ja, we kunnen weer rijden, denk ik. เราสามารถขับรถต่อได้แล้วนะคะ เคลื่อนตัวไปช้าๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอุบัติเหตุหรือว่าเขาเปิดสะพานนะคะ
Daar moeten we heen. Oh nee, dat staat Geervliet. Waar moeten we heen?
Ja, ja, wat zei je, papa?
Ja, wat zei je?
Ik zeg nou, de, onder andere daardoor, al die raffinaderijen, is Rotterdam uh, altijd uh, de grootste haven ter wereld geweest, jarenlang.
ค่ะ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นท่าเรือนะคะ ที่เมืองรอตเตอร์ดัมค่ะ ก็ใช้รับขนส่งสินค้านะคะ เมื่อก่อนป๊าป๊าว่าเขาเปิดสะพานนะคะ เมื่อกี้ ให้เรือลำนั้นนะคะ ข้ามไปค่ะ We zijn er bijna, of niet? Jawel, hè?
Ja, zeker. Ik denk het wel.
Oké.
Nou nog helemaal rechtdoor, rechtdoor en dan nog naar rechts.
Vijf kilometer.
อีกห้ากิโลเมตรค่ะ Nog vijf kilometer.
Denk je dat we gaan opdrukken tijdens het Happy Birthday liedje?
ใส่ไว้
Ja.
Ja.
ถึงแล้วนะคะ
Bij sportschool.
เขาจัดงานกันที่ยิมนะคะ
Neem je je tasje mee?
Hij moet
ไหนของขวัญคะ
heen.
Waar is cadeautje? พร้อมไหมคะ
En daarna moeten we gelijk naar een andere kant. Naar een andere
Ja. ไหนโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยว่าแต่งตัวยังไง Laat zien, wat is jouw outfit vandaag? Heel mooi สวยจังเลยค่ะ Zo, mooie taartje.
Is dat een taart?
Ja, het is een taart.
Ja toch? Ja.
Hij is van papier, toch?
เค้กสวยมากเลยค่ะ
Is dat een echt?
<laughs> โอ้ อุ้ย <laughs> Lief. Oei. <laughs> Zo, en hoe oud word jij? Vijf jaar. Leuk hoor.
Wel wat meer papier.
Ja. Ja. Ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de Korea, in de Korea, in de Korea.
Hiep de piep, hoera! Hiep de piep, hoera! Hiep de piep, hoera!
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปอีกงานวันเกิดอีกงานหนึ่งนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ งานวันเกิดงานแรกของหลานสาวก็สนุกมากๆเลยนะคะ So wij zijn weer uh, klaar van het eerste feestje. Wij zijn nu op weg naar uh, ons thuis, want die volgende feestje is in dezelfde stad waar wij wonen.
En wat valt jou op? Pauze. En het antwoord is: ik heb een snoepketting gekregen.
น้องบอกว่าน้องได้สร้อยคอขนมมานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> กินได้นะคะ <laughs> โอ้ยเราก็กำลังจะไปงานวันเกิดอีกงานหนึ่งนะคะ วันนี้มีสองงานค่ะ แต่ว่าแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าสำหรับงานวันเกิดที่สองนี้ไม่ได้เป็นญาติกันนะคะ ก็เกรงใจเขาคงจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในรถทั้งวันเลยนะคะ เป็นรถทริปนะคะ วันนี้เราเพิ่งกลับมาจากงานวันเกิดอีกงานหนึ่งนะคะ เราก็ตอนนี้เพิ่งไปสั่ง เค เอฟ ซี มานะคะ เพราะหิวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ Ja, wij zijn net uh, terug van de verjaardag, andere verjaardagfeest. En we hebben net K F C gehaald. En het is al een beetje laat, dus wij gaan de video afsluiten.
En vonden jullie deze video leuk? Geef dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal onder deze video. En
Tot de volgende keer.
doei!
Doei! เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวกินกินข้าวกิน เค เอฟ ซี ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ